คนสมัยนี้นี่ก็ยังไงนะ เห็นคนโดนรถชนก็ยังตามถ่ายอยู่นั่นแหละ แทนที่จะพาไปส่งโรงพยาบาล เฮ้ย อืม ทำไมมันจืดจังเลยวะ อ้าว แล้วไอ้นี่ใครวะเนี่ย อ๋อ คนขับ ก็ยังดีเนาะที่มันไม่หนีเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย ตันอีกแล้วเหรอ น่ารักจังเลยอะ โอ๊ย ปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักที สงสัยต้องใช้โซดาไฟนะ โอ้ย ชุดนี้ก็สวย ปังเวอร์
แม่คะแม่ วันนี้ครูชมหนูด้วยว่าหนูเขียนเรียงความเก่ง แม่รู้ไหมคะว่าหนูเขียนเรียงความเรื่องอะไร แม่คะ แม่ฟังที่หนูพูดอยู่หรือเปล่า
นี่ ทุบโต๊ะทำไมเนี่ยฮะ ชีต้า จะบ้าหรือเปล่า
ก็แม่เอาแต่เล่นมือถือไม่ฟังหนูเลย
เดี๋ยวก่อนเถอะ ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะกลับมาเช็คบิล
นี่คุณ คุณทำให้น้องสาวผมเนี่ยโดนรถชนนะ
อะไรของคุณเนี่ย พูดบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ แกมาปามือถือฉันทำไมเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าคุณเนี่ยมัวแต่เล่นมือถือถึงเกือบมีคนตายไงเพราะคุณน่ะ แหกตาดูนี่ซะดูซิว่าคุณทำอะไรลงไปอ่ะ
เฮ้ย ใครมันเป็นคนถ่ายวะ โคตรเลวเลย
คนเลวเนี่ยคือคุณมากกว่าที่มัวแต่เล่นมือถืออะฮะไม่ยอมเช็คความเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำพอคุณเดินตรงไปที่ถนนเนี่ยนะคนพิการเขาเห็นเขาเลยจะมาเตือนคุณไง
คุณครับ
แต่คุณก็เอาแต่เล่นมือถือไม่สนใจใครเดินข้ามถนนตัดหน้ารถไปเลยพอน้องสาวของผมเห็นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปช่วยทันที บิลบิลบิล บิล บิลบิล บิล บิลบิล บิล บิลอย่าไปเลยนะบิล บิล โทรเรียกรถพยาบาลทีเร็วๆบิล บิลอย่าไปเลยนะ แล้วน้องสาวผมเนี่ยก็โดนรถชนเพราะว่าคุณ ตอนนี้ยังสลบไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
เออ ฉันไม่เคยรู้เลยอะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
นี่ถ้าน้องสาวผมเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเลย
แม่ ช่วยด้วย
ลูกแม่ ลูกแม่เป็นอะไรอะเฮ้ย
แม่ช่วยด้วย
ลูก ลูกเป็นอะไรอะ เฮ้ย ลูกแม่ ลูกเป็นอะไรอะ
เฮ้ยนี่คุณเอาอะไรให้ลูกกินอ่ะ
ลูกลูกนะ เป็นอะไรอะลูก ลูก ลูก
คุณ นี่คุณใส่นี่ลงไปในอาหารเหรอ
อะไรนะ ไม่นะ ฉัน ฉันใส่เกลือจริงๆอะมันไม่ใช่เกลือหรอ
ก็เพราะว่าคุณมัวแต่เล่นมือถือไงฮะเลยไม่ได้แหกตาดูคุณนี่มันจริงๆเลย
โอ๊ยลูกแม่
วันนี้
ลูกแม่ โอ๊ยโอ๊ย ลูก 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 ลูกแม่ ลูกแม่
แล้วนี่เด็กเป็นยังไงบ้างครับ
หนูโอเคแล้วค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่พาหนูไปล้างท้องได้ทัน
โชคดีนะที่มันเจือจางอะ แต่ว่าลำไส้แล้วก็หลอดอาหารเนี่ยก็ระคายเคืองพอสมควรเลยนะครับ
เออ ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้เป็นแบบนี้อะค่ะ
โชคดีนะคะ ที่ฉันแค่ขาหัก แขนหัก แล้วก็หัวแตกนิดหน่อยอะค่ะ ฉันไม่ได้พิการ
เออ ฉันยินดีชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างเลยนะคะ ชีต้า แม่ขอโทษด้วยนะลูก แม่ผิดเองอะแม่เกือบทำให้ลูกต้องตาย
ก็เพราะว่าแม่ติดมือถือมากกว่ารักลูกไง
ชีต้า แม่ขอโทษนะ ที่แม่ติดมือถือก็เลยทำให้เกิดเรื่องหลายอย่าง แม่สัญญาว่าต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ติดมือถืออีกแล้ว แม่จะคุยกับลูกให้มากขึ้นนะ
จริงนะคะ แม่สัญญานะ หนูอยากได้แม่คืนมานะคะ
จ้ะ แม่สัญญา แม่เข็ดจนตาย นึกแล้วแม่ยังเสียวสันหลังไม่หายเลย โชคดีนะที่ลูกของแม่ไม่เป็นอะไรอ่ะ
ฉันให้โอกาสคุณกลับตัวนะคะ ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณ
ฉันจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังนะคะ ไม่เอาอีกแล้วค่ะ ไอ้มือถือบ้าเนี่ย